คือระหว่าง AIS นะครับกับทาง Star Money นะครับ ก็เป็นช่องทางใหม่นะครับของทางภาคตะวันออกเราเลยนะครับ ซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เข้าถึงลูกค้านะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยกับประชาชนที่เป็นลูกค้าส่วนหนึ่งของทาง Star Money ด้วยนะครับ จะได้ร่วมมือแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันด้วยดีนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Star Money ที่มาร่วมมือกับทาง AIS ด้วยนะครับผมครับ
ขอบคุณนะฮะทาง AIS แล้วเราก็มองว่าตัวนี้เป็นช่องทางใหม่ของเรานะฮะที่จะทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ กับลูกค้านะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะซื้อ มือถือนะครับถูกกับแพ็กเกจแล้วเนี่ยได้ลด สินค้าราคาพิเศษนะครับ มือถือถูกลงแถมผ่อนกับ Star Money ก็ยังได้ผ่อนถูกด้วยนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมในเรื่องของการ สะสมแต้มต่างๆ กับ partner The One Card เราด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อแล้วค่อนข้างคุ้มนะครับกับ Star Money เราก็หวังว่า partner ที่แข็งแรงนะครับของ ระดับชาตินะครับ กับ partner ที่แข็งแรงระดับท้องถิ่นนะครับ เราจะจับมือไปด้วยกันนะครับ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันอย่างแข็งแรงครับผมครับขอบคุณมากนะครับผม
สมาร์ทโฟนของ Star Money เราลดทันทีสูงสุดถึง 6,000 บาทเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีแพ็กเกจที่ราคาลดเครื่องแล้วยังไม่พอ เรายังลดแพ็กเกจให้ด้วยสูงสุดถึง 50%กับแพ็กเกจหลายๆแพ็กเกจหรือว่าคุณลูกค้ามองหาอินเทอร์เน็ตแรงๆ 5G ของเราก็มีเช่นกัน เรามีราคาพิเศษเลยเริ่มต้นเพียงแค่ 399 บาท คุณลูกค้าจะได้อินเทอร์เน็ตความเร็ววิ่งสูงสุดถึง 10 เมก และก็โทรฟรีสูงสุดถึง 200 นาทีต่อเดือนเลยครับสำหรับแพ็กเกจ AIS และยังไม่พอเรายังร่วมมือกันในส่วนของ Star Money นะครับลดราคาเครื่องสมาร์ทโฟนแล้วก็ iOS ของเราด้วยนะครับผู้สนใจก็มาติดต่อสอบถามกับ Star Money ทุกสาขาได้เลยนะครับทั่วระยองเลยนะครับ
ยากถ้าเผื่อไปผ่อนกับที่อื่นเนี่ยต้องใช้บัตรเครดิต แต่ของเราเนี่ยแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะผ่อนได้ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยแค่ 500 บาทเท่านั้นครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะผ่อนง่าย เป็นเจ้าของนะฮะมือถือ ในราคาที่มันง่ายขึ้นถูกลงนะครับผม แล้วก็ผ่อนง่ายขึ้นด้วยครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นแค่ 500 บาทก็สามารถที่จะผ่อนได้แล้วนะครับ